อยากหน้าใสาแบบจา๋าและจะอีฟต้องใช้ตัวไหนบ้างคะแก๊แด3สตัวนี้คือเซ็ตบำรุงผิวหน้าแบบครบสูตรเลยนะคะเริ่มจาก2ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวคุณอีฟอธิบายให้ฟังดีกว่าว่าทําไมต้องใช้เซรั่มลกมารนะ์ทและครีมเจลคู่กันด้วยก็คือปัญหาผิวเนี่ยค่ะมันก็จะมีปัญหาทั้งชั้นในแล้ก็ชั้นนอกนะคะซึ่งบางทีชั้นในเนี่ยครีมก็อาจจะลง ลึกไม่ถึงใช่เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะที่เข้าไปช่วยพุดไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำฝ้ากระเอยที่มันแบบอ,อ,อยู่ลึกๆที่ครีมไม่สามารถบำรุงเข้าถึงเนี่ยก็จะต้องเป็นเซรั่มตัวนี้นะคะตัวนี้ก็มีกรทแฟตเตอร์สูงมากนะคะมีอาหารผิวสูงมากแล้วก็ตัวนี้เขาจะดูแลผิวชั้นอนอกไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำซีฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันก็จะมีทั้งชั้นในแล้วก็ชั้นนอกนะคะตัวนี้อิกก็จะให้เขามาดูแลในส่วนของผิวชั้นอนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นความหมองคล้ำที่มาจากแสงแดดนะคะ อันนี้เป็นความหมองคล้ำที่แบบโดนแดดปุ๊บแล้วมันดำปั๊บอะค่ะตัวนี้ก็ช่วยได้เลยทันทีออตัวนี้ก็เลยออกแบบนะคะมาทําหน้าที่ดูแลผิวชั้นนอกเนี่ยค่ะพาใช้คู่กันเขาก็จะดูแลทั้งข้างในซึมได้ล้ำลึกแล้วก็ดูแลผิวชั้นนอกก็จะเป็นตัวครีมเจลเหมือนจะว่าเวลาจาาเป็นรอยสิวที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะจะาไม่เคยกลัวเลยการเป็นรอยสิวเพราะว่าแป๊บเดียวหายจากการใช้2ตัวนี้แหละคือจริงๆแล้วก่อนอันนี้มีแค่เซรั่มลงมาตัวเดียวนะก็หน้าใสายอยู่แล้วใครที่มีปัญหาฝ้ากะจุดด่างดำต่าง นะที่เย่างจาก็จะอิบหน้าเด้งหน้าเด็กแบบนี้ก็เพอาะเซรั่มดีกว่าตัวนี้ใช่แต่ทีนี้พอมีครีมเจลมาค่ะมันเป็นตัวบำรุงผิวชั้นนอกคือมันไม่ได้เป็นสุดยอดประามินอย่างเดียวแต่เขายังมีในส่วนของมเจูเลเซอร์วิตามินอ e ีนะคะความชุ่มชื้นที่ทําให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แห้งกร้านนะคะไม่ให้ผิวหน้าเราสูดเสียความชุ่มชื้นได้งา่ายใช่ก็จะเป็นในส่วนของครีมเจลเลยและบอกเลยนะว่าใช้ไปปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันจะนุงน่ง มันจะฟูฟูและหน้ามันชิ่นนิ่มๆเอาง่ายๆคือสโลแกนของมันนะคะคือทา,ทาปุบนุ่มปับทาปับนุ่มปุบทาปุบปุบปับปับนุ่มปับนุ่มปุบอตอนที่เป็นรอยสิวนะใช้ลบมาตัวเดียวก็ว่าหายไวแล้วพอคุณใช้คู่กันแบบนี้มันเหมือนเป็นการบูสต์ผิวให้หน้ามันขาวไวกว่าเดิมถึงสองเท่าถามว่าใช้ตัวเดียวได้ไหมได้ค่ะแต่ถ้าอยากให้มันหายไวเลยจริงๆให้ใช้คู่กันแบบเอาแบบว่าวคืนเดียวรู้เรื่องเออคู่กันเลยและสุดท้ายที่สําคัญไปกว่านั้นคือแต้แดย คือกันแดดอีฟนะคะเจีอีฟเคยบอกจ๋าว่า ตัวที่สําคัญที่สุดบนใบหน้าของเราไม่ใช่ตัวบํารุงนะคะแต่คือกันแดดนั่นเองแสงแดดเป็นอะไรที่แบบทําร้ายผิวดีที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็เห็นผลไวที่สุดผลที่ตามมาจากการที่เราเผชิญแสงแดดนะคะมันก็จะเป็นความหมองคล้ำและที่เห็นได้ชัดแล้วก็ฝ้ากระจุดดำดำและอีกทั้งยังเป็นความร้อนความร้อนที่มาจากแสงแดดนะคะพอเวลาแดดโดนหน้าเราปุ๊บมันก็จะมีความร้อนสะสมใช่ไหมคะแล้วความร้อนนี้มันก็จะอยู่ที่ผิวหน้าเรานานมากมันทําให้น้ําในผิวเนี่ยระเหยออกไปได้รวดเร็ว น่าเชื่อว่าความร้อนเนี่ยมันมผลทำให้ผิวเราเหี่ยวไวขึ้นหลายคนอาจจะโฟกัส UVA UVB นะคะแล้วก็บลูไลท์แต่ตัวเนี้ยเราโปรเทคในเรื่องของแอนตี้โพลิชชันด้วยแล้วก็ความร้อนด้วยกันแดดกันน้ำกันเหงื่อกักนฝุน่นกันมลภาวะกันความร้อนกันแสงบูไลท์ด้วยรู้ไหมคะว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงรักในกันแดดอีฟขนาดนี้นี่คือกันแดดหน้าเนียนของอีฟนะคะเป็นเนื้อสมูทคุณอีฟเ็าคิดค้นมาให้แบบมันเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายมากนะคะเนี่ยมันเกลี่ยง่ายมากและที่สำคัญคุมมันได้ยาวนานถึง 12ชั่วโมงไม่เหนียวไม่มันไม่เยอะไม่เป็นคราบใครที่ไม่ชอบใช้กันแดดที่เหนียวเหนียวบจา๋าอยากให้คุณมาลองใช้กันแดดอีฟต e ู oo, มันไม่เหนียวแล้วมันก็คุมมันได้ดีจริงๆค่ะละอย่างเขาทำหน้าที่เป็นแบบไพรเมอร์ค่ะเบลอรูขุ่นก่อนที่เราจะเมคอัพใช่นะ<อ>ใช่ เมคอัพติดทนนานขึ้นด้วยไม่แต่งหน้าก็ใช้ไม่ได้ออกไปไหนก็ใช้เพราะว่าความร้อนอย่างแสงอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็เป็นตัวที่ทําให้เราหน้าดาเหมือนกัน3ตัวนี้คือเซตหน้าใสของอีฟนะคะเป็นเซตที่เราสองคนใช้ทุกวันสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายีกทั่วประเทศเลยนะคะ คนท้องก็ใช้ได้เออนี่นี่คือคนท้องนะคะคนท้องใช้ได้ไม่ใช่หมูกกระทะนะน,น, <laughs> น,น,นี่เด็กอยู่นี่ <laughs> ปลอดภัยแน่นอนนะคะแบรนด์ยีฟเนี่ยเราผลิตเองเราใช้เองแล้วเราก็รีวิวเอง <c oughs> ถึงได้กล้าพูดว่าปลอดภัยแน่นอนโอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบาย